ที่บริษัทของเราไม่เพียงแค่ทำงานอย่างมีความสุข แต่เพื่อนพนักงานต้องมีสุขภาพที่ดีด้วย โครงการธงเขียวเพื่อเพื่อนพนักงาน ขอมอบของขวัญช่วงเทศกาลนี้ เป็นส่วนลดไข่ไก่เคชฟรีที่คุณภาพดีดี มูลค่า 40 บาท แล้วรู้ไหมคะว่าไข่ไก่เคชฟรีดียังไง ดีเพราะมาจากแม่ไก่ที่เลี้ยงแบบไม่ขังกรง แม่ไก่จึงมีอิสระ ได้อยู่ในโรงเรือนที่ปราศจากเชื้อโรค ทำให้แม่ไก่อารมณ์ดี และได้ไข่ไก่คุณภาพ ที่สด เปลือกไข่สีนวล ผิวไม่มัน ไม่มีจุดขาวดำ อุดมไปด้วยวิตามิน A B2 และธาตุเหล็ก แถมสร้างสรรค์เมนูได้หลากหลาย มาเฉลิมฉลองช่วงเวลาแห่งเทศกาลความสุข ด้วยไข่ดีมีคุณภาพ แล้วมาใช้คูปองกันเยอะๆนะคะ
ไข่ไก่คุณภาพต้องเทสโก้ ไข่ไก่เคสฟรีเท่านั้น